นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้ก่อนเนี่ย แล้วคุณอยากจะไปบอกไหม เอาไปบอกพี่ ไปบอกน้อง ไปบอกน้า ไปบอก บอกคนใกล้ตัวเราก่อนเลยนะคะ แรกๆเลยเราต้องมีความรู้สึก ฉันอยากจะไปบอกครอบครัวหรือ ญาติพี่น้องฉันก่อนเลย ให้เขาได้กินไอ้ตัวเนี้ย โอ้โห สารสกัดมาจากทุกมุมโลก คือคุณใส่ความรู้สึกคุณลงไปในสินค้านะคะ คุณใส่ความรู้สึกลงไปก่อนเลยนะคะ ว่าคุณทานแล้วอย่างแรกเลยคุณทานแล้วเป็นไงโอ้ยหอมหวานอร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลย เอาทานได้จริงอ่ะไม่เหม็นคาวอ่ะนะคะ คอลลาเจนปกติมันจะเหม็นคาว อืมนะคะวันนี้ฉันทานแล้วเนี่ยมันรสมันจะไม่รสผลไม้ได้ไงอะคะ ส้มเอยองุ่นเอยที่ไม่ได้เลยก็คือกุหลาบผลกุหลาบป่าครูแม่สุ ภาคภูมิใจมากเพราะว่าครูแม่สุได้ยินจากหลวงพ่อพูดมา หลวงพ่อไปอยู่ต่างประเทศ